เดทกับแบรดพิตต์นี่คือยังไงคะ
ไม่ได้เดทปฏิเสธ
โอ้
เดี๋ยวก่อน
สวยจนดาราตัวท็อปวงการฮอลลีวูดตามจีบ สิ้นข้อสงสัยพิมซอนย่า แนบชิดแบรด พิตต์ สวยจริงไม่จกตาในยุคที่ไร้แอปแต่งหน้าไร้การศัลยกรรม
ชื่อจริงชื่อซอนย่าค่ะ
ซอนย่า ดาราคนนี้ชื่อแบรด พิตต์รู้จักไหมฮะ ได้ข่าวว่าไปทานข้าวมาด้วยแล้วใช่ไหมฮะ
ทำเอาแฟนคลับตกตะลึงกันเลยทีเดียว กลายเป็นไวรัลทั่วโลกออนไลน์ เมื่อนักแสดงและนางแบบสาวอย่างพิมซอนย่า พร้อมเพื่อนสนิทลูกเกดเมทินี ได้ออกมาเล่าในรายการ Club Friday Show ที่ออกอากาศเมื่อวันเสาร์ที่ สอง ธันวาคม ว่าสมัยสาวๆนั้นเคยมีพระเอกระดับซุปตาร์อย่างแบรด พิตต์มาตามจีบ พร้อมกับเปิดใจถึงเรื่องราวความรักในอดีตแบบไม่มีกั๊กที่ต้องบอกเลยว่าแต่ละเรื่องนั้นแซ่บซีดปากกันเลยทีเดียว โดยเธอนั้นได้เผยว่าครั้งหนึ่งแบรด พิตต์เคยตามจีบหลายรอบมาก ซึ่งตอนนั้นเธอไปเที่ยวกับเพื่อนๆและเต้นกันอยู่ จู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งเดินมาขอเต้นด้วย ซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้เธอช็อก เพราะว่าฝ่ายชายนั้นคือแบรด พิตต์ดาราตัวท็อประดับฮอลลีวูด จากนั้นเธอกับเขาก็มีการแลกเบอร์โทรกันไว้ และก็ไปกินข้าวด้วยกัน พร้อมทั้งบอกเลยว่าแบรด พิตต์นั้นชอบกินอาหารไทยมากๆ
ไม่ก็คือตอนนั้นพิมมีแฟนแล้วพิมก็ไปเที่ยวกับเพื่อนใส่หมวกแก๊ปอย่างเงี้ยแล้วก็เต้นแล้วอยู่ดีๆก็มีผู้ชายก้มเข้าไปอยู่ใต้หมวกแหงนหน้ามาแล้วก็บอก I ขอเต้นกับ you ได้ไหมแล้วเราก็ stun แป๊บหนึ่งเฮ้ยแบรดพิตต์นี่หว่าแล้วก็มองหน้าเขาแบบเออโอเคแต่ I ต้องไปขอแฟน I ต้องไปขอแฟนอะไรก่อนนะพามันไปหาแฟนแล้วก็บอกแฟนก็เลยบอกอ่ะได้
และจากคำสัมภาษณ์ของพิมซอนย่าสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆเป็นอย่างมาก เพราะว่าหลังจากเรื่องราวดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ ก็มีทั้งคนเชื่อและก็ไม่เชื่อ แต่ล่าสุดดูเหมือนว่าความจริงนั้นได้ถูกเปิดเผยออกมาแล้ว เมื่อโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพยืนยันเมื่อพิมซอนย่าและแบรด พิตต์สมัยหนุ่มๆสาวๆ มีการเปิดเผยหลักฐานให้เห็นกันชัดๆไปเลยว่าพระเอกดังเคยตามจีบจริง ซึ่งกลายเป็นว่าสิ้นข้อสงสัยกับคำถามที่ว่าเคยตามจีบจริงไหม และในวันนี้ก็ได้คลายข้อสงสัยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บอกเลยว่ายิ่งมองยิ่งสวยมากๆ และพระเอกก็หล่อสุดๆสมกับเป็นดารายุค เก้าสิบ เลยจริงๆ เรียกได้ว่าสวยสร้างเรื่องจนนักแสดงฮอลลีวูดตามจีบมาแล้ว ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ถือว่าเป็นนักแสดงตัวท็อปของวงการบันเทิง ที่เข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่อายุ สิบสาม ปี มีผลงานการแสดงมาแล้วมากมาย และเรื่องที่สร้างชื่อเสียงให้กับละครนั่นก็คือเรื่องมายา ที่ออกฉายในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทำเอาแม่ซอนย่านั้นได้รับรางวัลโทรทัศน์ทองคำสาขานักแสดงนำหญิงดีเด่น รวมถึงฝากผลงานภาพยนตร์ของต่างชาติมาแล้วด้วย แต่ไม่ว่าจะผ่านเวลาไปกี่ปี แต่ความสวยของพิมซอนย่าในวัย สี่สิบเก้า ปีก็ยังคงสวยไม่ส่าง แต่ถ้าพูดถึงยุคสมัยอดีตดารายุค เก้าสิบ ในยุคที่ไร้แอปแต่งรูปไร้การศัลยกรรม ถือว่าสวยจริงไม่จกตาตั้งแต่เล็กจนโตกันเลยล่ะค่ะ
พูดได้หลายภาษาใช่ไหมฮะ
รวมไทยกับอังกฤษด้วยก็ห้าฝรั่งเศส เยอรมัน อิตาเลียน Buongiorno, come stai? Mi chiamo Sonia. Bonjour, je m'appelle Sonia.
ครับ
Guten Tag, ich heiße Sonja.
ที่แม้ว่าจะอายุเข้าเลขสี่แล้วแต่เจ้าตัวนั้นก็ยังคงความสวยเป๊ะเซ็กซี่ไม่เปลี่ยนเพราะว่ามันดูแลตัวเองเป็นอย่างดีเสมอและที่ยังคงดูดีถึงทุกวันนี้เพราะว่าแม่พิมพ์ใส่ใจเรื่องการออกกำลังกายดูแลรูปร่างควบคุมการกินดูแลผิวพรรณสม่ำเสมอเพื่อเป็นการพิสูจน์แล้วว่าอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนอกจากความสวยที่เป็นแต้มบุญแล้วต้องบอกเลยว่าเรื่องคู่ชีวิตของเธอนั้นน่าอิจฉาจริงๆมีสามีเป็นนักธุรกิจลูกครึ่งไทยฝรั่งเศสอย่างโดมินิกวินที่เนรมิตทุกอย่างให้กับซอนย่าได้ขณะที่ลูกนั่งรถแล้วเมาสามีก็เลยจัดเฮลิคอปเตอร์ให้ขึ้นกันไปเลย
ลูกเวลาตอนสมัยแบบเด็กๆอะลูกแข่ง
ยัง baby อยู่
ลูกจะเมารถแล้วบนเกาะที่คอร์ซิก้าถนนจะเป็นอย่างเงี้ยลูกอาเจียนจากนี่ไปนี่เนี่ยทำไงดี
สองชั่วโมง
ก็เลยนั่งเฮลิคอปเตอร์ไป
นี่ยังไม่นับรวมกับบ้านพักตากอากาศสุดหรูบนเกาะคอร์ซิกาประเทศฝรั่งเศสซึ่งแต่ละมุมบอกเลยว่าสวยงามอลังการเป็นบ้านพักติดทะเลมองเห็นวิวเกาะท้องฟ้าภูเขาครบหมดจริงๆพรีเมียมขนาดนี้เป็นชีวิตที่น่าอิจฉาของสาวๆกันเลยจริงๆนอกจากความสวยและยังรวยอีกต่างหากนี่สินะเขาถึงเรียกว่าแข่งอะไรก็แข่งกันได้แต่แข่งบุญแข่งวาสนามันแข่งไม่ได้จริงๆ